สวัสดีครับ เจ้าเป็นไผน่ะ เจ้าเป็นไผ เป็นคุณหมอติ โอ้ย คุณหมออยู่โรงพยาบาลไหน ฮะ เอาขี้ตะเล่ลงคุณหมอเหม็นขี้ตะเล่อะไรคุณหมอเอาขี้ตะเล่ลงโอ้ยบ่ไหวบ่ไหว คุณหมออยู่โรงพยาบาลไหนก็ถามแน่
อยู่โรงพยาบาลคุณหมออีกคนหนึ่ง
โอ้อยู่โรงพยาบาลคุณหมออีกคนนึง คุณหมอรักษาหยัง โอ้ยเหม็นขี้ตะเล่เอาลงเอาลงโอ้ยตาย คุณหมอได้ขี้ตะเล่เหม็นแท้คุณหมอรักษาโควิดได้บ่
ไม่
บ่ได้เลย
ว่า
ไปหยัง อุ้ยคุณหมอไหนมันรักษาดีแท้โอ้เก็บแผลอะไรคุณหมอเอ้ย
โอ้
เก็บแผลอะไร
ถ้าร้าน
เออ ท้ายาแล้วพุ่นละขาแตกผมมุนปุ้ยพุ่นละเห็นบ่เจ้าเห็นบ่คุณหมอ เจ้าเห็นบ่ เห็นอยู่เตี้ย
โอ้ย
เจ้าเฮ็ดจังไดล่ะคุณหมอเป็นแผลเสีย
มึงแผลไง ไปกินพัตเตอร์ไปอ่ะ
ติดพลาสเตอร์ไว้มันสิหายดีติ
จ้า
โอ้คุณหมอขี้ปลาแดกเอ้ย เออโอ้ยเจ็บเหรอคุณหมอ
ปีบ
ปีบยัง
ค่ะ
แฟนคุณคอพับ
พับ
พับพับพับแฟนคุณมันน็อกน็อกน็อกโอ้ยคุณหมอพอบาดด้วย คุณหมอก็ว่าพอบาด ลองสิถึงตัวเพลงน่ะฮะ
เอาลองแม่
แฟนคุณคอพับ
พับ
พับพับพับแฟนคุณมันน็อก น็อกน็อกน็อก รีบมารับก่อน โอ้ยปูนี่อีปีด้วยเลยป่ะ
วันนี้เหรอ ไอ้จ๋ามาซอยพี่หนึ่ง
โอ้ยคักไหล คุณหมอพี่บ้าตี <laughs> เบิ่งกันเด้อคุณหมอกันไหน เอาสิร้องเพลงให้ฟังบ่เนี่ยไปเต้นในเบิ่งเนี่ยหางเคียงอ่ะเอา เอา
ที่หนัง
ไอ้จ้ามาซอยปีเน่ ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บตายมาเอาอีปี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 เน่ไอ้สิขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี แฟนคุณคอพับ พับพับพับแฟนคุณมันน็อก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 รีบมารับก่อน
ทำบ้างทำดองจำได้
โอ้ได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 ้
ทำดอง
เออเออลองได้นะ
เราจะครับแผนพอพับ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  เอาเลยลองมาไป
ร้องก็บ่เป็นโอ้ยเอาลองไหมเอาลองไหมเอาลองไหม
เอ้มีโทรบ่
มี YouTube อ่ะ ลองไหม
ครับ
อ่า
แหวงพาพับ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 ช่วงนี้รังรับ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 
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลยเอาไหมเอาไหมเอาปูหนีบอีปิบ่เอาปูหนีบอีปิ
อ้ายตา
อ่า
ปินี่
เออ
หนูอีปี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 
เฮ้ย
ได้ หนูอีปีอีปีมาเอาอีปีอีปีอีปีใช่มันบึกโอปี
<laughs> อีปีติน่ะโอ้มีเพลงอีกเพลงอีกเพลงอีกมีเพลงอีก มีเพลงอีก
เอ้าแม่ไหม โมชีราชโมชีราช
<laughs>
โมเซตันโมเซตันฮาลงหันบาว
โอ้อันนี้เพลงเมาคีนบ่น่ะ
เมียน
เพลงเมาคี โอ้คือขอท่าเธอวะโอ้นักร้องนักร้อง
จะหาแฟนพอพับ
เออ เออ
พับพับ
<laughs> เอาแอบเบิ่งเหรอแม่ <laughs> โอ้
เขา เขาแต่เบิ่งยูทูบ
ติเอาใจเบิ่งกันอ่ะ